Profit Trading Academy สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Market Update ประจำวันที่ หก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับพวกเราสองคน
ผมโค้ชนายครับ
ผมโค้ชจีครับ โอเค
อ่าเป็นยังไงกันบ้างวันจันทร์เนาะวันเริ่มงาน
วันจันทร์ก็ ถือว่าตลาดนี่มันก็ซบเซานะครับ แต่ว่าคราวเนี้ยมันก็ต้องมีข่าวสารบ้างแหละนะครับ เป็นข่าวสารที่เราจะมาสรุปให้กับคุณผู้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับว่า
อ่า
เป็นไงบ้างฮะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวอะไรบ้าง
อืม ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ เอ่อ เกิดภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสหรัฐนะครับ อ่า
อืมคือเป็นฝั่งอเมริกานี่เขามีปัญหา
ใช่ครับ ก็คือเงินเฟ้อ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ถึงในจุดที่เฟดเขามองไว้นะครับ
อ่า
ซึ่งมันทำให้การจะทำอะไร การจะออกนโยบายอะไรเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เมื่อ เมื่อดูประกอบกับตัวเลข Non-farm
อ่า ได้ข่าวว่า
ที่ออกมาไม่ดี
Non-farm แย่มากๆด้วยนะ
อ๋อแย่มากๆครับ คาดการณ์ เจ็ดแสน กว่าเนาะ ออกมาแค่ สองแสน กว่าเอง
อ่า
นะครับ
ตรงนี้เลยไปส่งผลต่อดอลลาร์หนักเลยนะครับ
โอ้โอ้ หนักเลยครับ อืม ตอนนี้เนี่ยคือคำว่าเราพูดได้ไหมว่า safe haven เนี่ย
กลับมาอีกครั้งนึง
จะกลับมาแล้ว
<laughs> นะครับสำหรับสินค้านะครับตัว safe haven ก็คือถ้าเกิดเราจะมองกันเลยนะณปัจจุบันเนี่ยหลักๆเลยก็คือตัวราคาทองคำเนาะ
ทองคำนะครับ
อ่า
ครับ เอ่อ จริงๆ safe haven นี่มีอีกตัวหนึ่งนะ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลย คริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ
อ๋อนะครับก็คือเวลาอ่ะเดี๋ยวขยายความให้ผู้ฟังก่อนนะครับว่าไอ้ตัว safe haven เนี่ยคืออะไร
ตัว safe haven เนี่ยครับ มันเอาความหมายง่ายๆนะครับ มันก็คือเหมือนสินทรัพย์เมื่อสภาวะเศรษฐกิจเกิดความเสี่ยง
อืม
ก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งในการไม่ถือเงินสดนั่นเองครับง่ายๆ
อ่าก็คือเขาจะโยกเงินนะโยกเงิน่โยกเงินโยกเงินสดมานะครับหรือว่าโยก่การลงทุนในตัวพันธบัตรรัฐบาลอะไรพวกนี้
ใช ใช ใช่ครับ เหมือนเอานึกภาพง่ายๆ
ออก
เหมือนการเปลี่ยนกระเป๋าอะครับ
อืม
เปลี่ยนจากเก็บเงินเข้าแบงก์กลายเป็น
อ่า ซื้อทอง
อ่า
ไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซี
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับผมก็เลยทำให้กระแสของตัว safe haven เนี่ยมันมาในช่วงนี้
ใช่ ค่อนข้างมาเลยนะ
นะครับ แล้วคราวนี้มันก็ไปส่งผลกับตัวราคาทองคำใช่ไหมนะครับตัวทองคำอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เขาเรียกว่าปรับตัวขึ้นนะครับขึ้นมาบริเวณนี้อันนี้คือนะครับสำหรับฝั่งของปัจจัยพื้นฐานนะครับที่เราได้กล่าวไปก็คือว่าสรุปให้ฟังแล้วกันก็คือหนึ่งเนี่ยภาคแรงงานแย่สองเนี่ยเงินเฟ้อยังไม่ถึงเป้านะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยโยกเงินมาสู่สินทรัพย์ปลอดภัยเช่น
ใช่ครับ อ่า
safe haven หรือว่าตัวสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูภาพทางเทคนิคกันบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นกราฟตัวราคาทองคำที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับในช่วงวันอ่ะเราเห็นแท่งนี้ไหมแท่งเทียนแท่งนี้นะครับลักษณะก่อนที่เขาจะ ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ มันก็คือวิ่งเป็นลักษณะของตัว sideway ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ แต่พอเจอจุดนี้เข้าไปเป็นไงฮะเขาเรียกว่าทะลุราคาเนี่ยทะลุแนวต้านสำคัญมานะครับ แนวต้านคืออะไร แนวต้านก็คือจุดที่มีถ้าเกิดมันมันเคยขึ้นไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ มีแรงขายลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็คือมี volume การซื้อขายของฝั่งขายเนี่ยเยอะ แต่คราวนี้รอบใหม่ที่มันเกิดขึ้นเป็นไงฮะ ราคาเนี่ยดันทะลุแนวต้านไปได้นะครับ ลักษณะของกราฟเลยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ กราฟลักษณะนี้เรียกว่ารูปแบบของตัวเทรนขาขึ้น อ่า เห็นไหมราคา ถ้าเราสังเกตง่ายๆแล้วก็นะครับ ตัวราคา low เนี่ยนะครับทำการยกตัวขึ้นนะครับ แล้ว breakout แนวต้านขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุด confirm ลักษณะหนึ่งว่าเฮ้ยตอนนี้ตัวทองเนี่ยกำลังจะกลับเป็นเทรนขาขึ้นโดยสมบูรณ์แล้วนะนะครับผมโดยที่กลยุทธ์การซื้อขายนะครับ <laughs> อันนี้เราเล่นฝั่งเดียวเลยนะ ปกติเนี่ยเราจะให้สองฝั่งใช่ไหมแต่วันนี้มุมมองของเราสองคนเนี่ยคล้ายคลึงกัน
คือจริงๆแล้วนะครับเนี่ยเอ่อตอนนี้ถ้าเราประเมินจากภาพรวมสถานการณ์เศรษฐกิจสถานการณ์โลกคือไม่ใช่ว่าดูแค่สหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ที่จีนเนี่ยหุ้นเมื่อเช้านี้เป็นไงครับเปิดบวกนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางจีนเองเนี่ยจะเปิด
อืม
exchange ใหม่
อ๋อ ก็คือเงินเนี่ยโยกจากฝั่งอเมริกาไปจีนด้วย
ใช่ครับแล้วประกอบกับการที่เศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ยังไม่ค่อยสู้ดีนัก
อืมอืมเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานสะท้อนมาแล้วเงินเฟ้อก็สะท้อนด้วยอ่า
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ฝั่งยุโรปเป็นไง
ฝั่งยุโรปอ่ากำลังจะพูดพอดีเลยเนาะฝั่งยุโรปนะครับวันนี้เปิดบวกแต่จริงๆแล้วอยากให้นักลงทุนลองเอ่อพิจารณานิดนึงนะครับเพราะว่าการที่หุ้นยุโรปเปิดบวกแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นเพราะเงินเฟ้อในตอนนี้ที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับในยุโรป
อ๋อ อืม อ๋อ คือยุโรปเนี่ยเงินเฟ้ออ่า
ใช่ครับซึ่งราคาหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงนะครับ
อืม อ๋อ
ครับตรงนี้ต้องระวังนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่เสี่ยงอย่างนู้นอย่างนี้แล้วคุณซื้ออย่างเดียวอย่างเงี้ยแบบว่าอัดเต็มไม่ได้ตอนเนี้ย
อืม อ่าใช่ครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย ตัวที่ทำให้ตัวเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นคืออะไร ราคาน้ำมันไง
อ่า
เพราะว่าราคาน้ำมันช่วงนี้มันปรับขึ้นถูกไหมทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมีมีต้นทุนที่สูงขึ้น
ใช่ครับ
เงินที่เข้าไปในระบบเนี่ยก็อาจจะไปเหมือนดูเยอะแต่จริงๆแล้วกำไรเนี่ยอาจจะน้อยนะ เพราะว่าต้นทุนสูงนั่นเอง่
ใช่ครับ ใช นั่นแหละครับตอนนี้ก็คือปัญหาที่หลายๆประเทศในยุโรปกำลังกังวลกันอยู่เนี่ยคือเรื่องของ
อ่า
stagflation นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นแบบเหมือนกับขั้นสุดของ
อืม
inflation กลายเป็นว่าเงินเนี่ยซื้ออะไรไม่ค่อยได้
อืม
นะครับปันผลน้อย
เพราะของมันแพงอ่า
ใช่
นะครับ ก็เลยทำให้ตัวทองคำหรือว่าตัวพวกคริปโตเนี่ยน่าสนใจ อย่างเราเนี่ยก็คือสองคนเนี่ยมอง มองภาพของตัวทองคำว่าเฮ้ยน่าจะมีโอกาสที่จะหาจังหวะเข้าไปซื้อได้นะครับ โดยดูภาพทางเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันย่อมาทดสอบบริเวณนี้นะนะครับ บริเวณนี้ก็คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าถึงยี่สิบ
อ่ะ
นะครับ แถวๆนี้เลยผมมองว่าแถวๆนี้เลยนะมันเป็นจุดที่เข้าซื้อได้
อ่าครับ
นะครับเขาเรียกว่ามันเป็นการ pull back ของเทรน
อืม เป็น
break out ปุ๊บ pull back ลงมา test แนวรับที่เป็นแนวเคยเป็นแนวต้านมาก่อน
อ่าครับ
จุดนี้แหละครับ จุดสวยงามเลยที่จะเสี่ยงที่จะเข้าไปทำการ
อืม อืม
เล่นซื้อได้
ก็เป็น pivot point จุดแรกเนาะ
อ่าใช่ครับ pivot point จุดแรกเลย
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าไม่ทันล่ะจุดที่สองยังไงดี
ถ้าจุดที่สองเนี่ยกรกรณีที่สองในการเข้าออเดอร์ฝั่งขาซื้อ
อืม
จุดที่เป็นนัยยะสำคัญอีกจุดหนึ่งคือจุดราคาที่มันกำลังจะ breakout หรือว่าแนวต้านหรือว่าแนว high ของยอดเก่านั่นเอง หนึ่งแปดสามสี่ แต่ว่าบอกเลยนะว่าถ้าเกิดมา
อ่า
test ตรงเนี้ยแล้วมันชนไม่ผ่านเนี่ยต้องหนีตายให้ทันนะครับ ดูแรงดูโมเมนตัมว่าณขณะที่ราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่ไป test ทดสอบแนวต้านเนี่ย high เก่าของเขาเนี่ยมันมีแรงพอที่จะเบรกทะลุขึ้นไปได้ไหม ถ้ามีแล้วก็ follow ได้เลย
อ่าก็คือใช้
นะครับ
indicator ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม อ่า
อ่ะก็วันนี้เอาแบบว่าฟันฟันฟันธงเลย
<laughs> ฟันธงกันเลย
คือฟันธงไม่ได้หรอกแต่ว่าอ่าคืออย่างนี้ครับนักลงทุนการลงทุนเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่พวกเราเนี่ยมองว่าตอนนี้น่า
อ่า หน้า buy เป็นต่ออ่าหน้าซื้อเป็นต่อ
ซื้อมากกว่าเนาะ อ่า
นะครับ แล้วโซนบริเวณใกล้ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า โซนพวกนี้ซื้อได้หมด แต่นะครับ เพื่อให้การลงทุนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น มอง มองเขาเรียกว่าวางแผนการขาดทุนไว้หน่อยนึงก็ได้ ถ้าราคามันทะลุหลุดลงมาในกรอบเดิมนะครับ ก็คือต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ลงมานะครับ ก็สถานะซื้ออะไรต่างๆ ถ้าเกิดใครกลัวก็เคลียร์ออกก็ได้นะครับ ทำการ stop loss ไปนะครับ แต่ว่ายัง confirm ว่าขาขึ้นได้เปรียบอยู่
อ่า
อ่าฮะ
ครับผมก็วันนี้ก็สำหรับ Market Update
ก็ประมาณประมาณนี้
ก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับ เราจะไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ
อ่า
ก็ปล่อยให้นักลงทุนเนี่ยก็คือได้ได้ลอง
ไปเทรดเองนะครับ
เทรดเทรดดู นะ <laughs> ครับ ส่วนท่านใดนะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากเรียนตัวคอร์สพื้นฐานนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย ก็ยินดีนะครับ ก็คือทักมาที่เพจเราได้
ใช่ครับ มีมีไลน์ด้วยนะครับ เป็น Profit Trading Academy นะครับ ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook นะครับ
อ่า
แล้วก็ฝากไว้หน่อยครับ ตอนนี้ Startup Course นะครับ ตอนนี้เรียนฟรี สาม ชั่วโมงนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ทักแชท ไลน์เข้ามาได้เลย หรือทักแชท Facebook ก็ได้นะครับ
ได้ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นโปรโมชั่นจากทางโบรกเกอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ Teletrade Thailand นะครับ ช่วงนี้ก็คือมีเปิดบัญชีเนี่ยรับโบนัสนะ
อ่า
โบนัสตั้งแต่อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เลย นะครับรายละเอียดเงื่อนไขก็เชิญเข้าไปดูที่เพจได้เลย
นะครับ อ่า
นะครับโอเค
ใช่ครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการเทรดนะครับ
ครับผมโชคดีมีกำไรทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ